สวัสดีครับ ผมบอลคอมคามครับ คลิปนี้ไอ้บอลก็จะมาแกะกล่องเจ้าตัว Lenovo Legion ห้า แล้วก็ Legion ห้า ไอ กันนะผม ซึ่งเป็น Gaming Notebook รุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Lenovo เลยนั่นเองนะ โดยไอ้บอลเนี่ยได้มาถึง สอง รุ่นพร้อมกันเลยทีเดียวนะครับ โดยทางด้านขวามือไอ้บอลตัวนี้นะครับจะเป็นตัว Lenovo Legion ห้า นะครับ ใช้ ซี พี ยู เป็น Ryzen ห้า สี่หกศูนย์ศูนย์ เอช นะครับ ส่วนทางนี้นะครับจะเป็นตัว Lenovo Legion 5i นะครับผมตัว i เนี่ยก็คือ Intel นั่นเองนะ โดยเจ้าตัวนี้จะเป็น ซี พี ยู Core ไอ เซเว่น หนึ่งศูนย์เจ็ดห้าศูนย์ เอช นะครับผมตัวนี้ สามหมื่นเก้าร้อย ตัวนี้ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันครับว่าภายในเนี่ยทั้งสองตัวจะเหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไรนะครับผมอ่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่า เริ่มจากตัว ห้า ธรรมดากันก่อนนะครับ ผมขอเก็บตัว ห้า ไอ ทิ้งไว้ตรงนี้ อ่ะหน้าตากล่องก็จะประมาณนี้นะครับนะให้ดูรูปร่างกล่องก่อน ไม่มีอะไรนะครับ ปกติแล้วก็จะมีสเปคอยู่ทางด้านข้างตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ใช้เป็น Ryzen ห้า สี่หกศูนย์ เอช นะครับ การ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ หกห้าศูนย์ Ti RAM แปด กิก เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสอง นะครับผมอ่ะประมาณนี้เบื้องต้นนะ เรามาแกะกล่องกันดูดีกว่านะครับ อันนี้คือยังไม่ได้แกะซีลเลยนะครับ มาแกะกล่องกันครับ ใช้มีดชุบเลย กลิ่นลังกระดาษเนี่ยพุ่งเข้ามาเลยนะครับ ปั๊บ เก็บมีดก่อน เดี๋ยวมันปักขา ปึ๊บ โอ้โห สัมผัสได้ถึงกลิ่น กลิ่นใหม่นะครับ กลิ่นลังกระดาษชอบมากๆอ่ะ ลังเนี่ย โอ้โห เขามีแบบการออกแบบเป็นแบบจะช่วยยกตัวโน้ตบุ๊กให้สูงขึ้นนะครับ เมื่อเราดันกล่องโฟมขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องเนาะ อื้อหือ อ่ะ ขอเอาตัวเครื่องออกมาก่อนนะครับ ภายในกล่องนะครับ ก็จะมี ตัวอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ อยู่ฝั่งนี้ นะ แล้วก็มีสายชาร์จ แล้วก็คู่มือมาให้ นะครับ สามเล่มนะ ส่วนด้านข้างตรงนี้ มีอะไรหรือเปล่า ดูจากลักษณะแล้วไม่น่ามีอะไร ในกล่องก็มีเท่านี้แหละ เอาของแค่เท่าที่จำเป็นออกมา
Okay.
เก็บลงไปก่อนนะครับผม ทีนี้ เรามาแกะกล่องเจ้าตัว ที่เป็น Legion ห้า ไอ กันบ้าง กล่องเนี่ยบอกเลยว่าเหมือนกันเป๊ะๆนะครับผม ไม่มีความแตกต่างกันแต่อย่างใดนะครับ ยกเว้นด้านข้างสเปคนั่นแหละที่จะแตกต่างกันนะครับ ตรงนี้จะเป็น Core ไอ เซเว่น นะ หนึ่งศูนย์เจ็ดห้าศูนย์ เอช การ์ดจอเนี่ยก็ตัวเดียวกันด้วยเป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ Ti RAM แปด กิก นะครับผม เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสอง นะ อ่ะ เรามาแกะกล่องกันนะครับผม เปิดออกมา ชอบจริงๆเลยกลิ่นลังกระดาษ ภายในกล่องเนี่ยก็โอ้โหบุมาเหมือนกันนะครับ มีโฟมอะไรเงี้ยเหมือนกันเป๊ะๆนะครับ เนี่ยครับ จะดันตัวโน้ตบุ๊กขึ้นมาด้วยนะ เดี๋ยวเอา โน้ตบุ๊กออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ด้านในกล่องจะมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็ให้มาเหมือนกันแต่สลับตำแหน่งกันนิดหน่อยนะครับ อันนี้อะแดปเตอร์อยู่ตรงกลางนะ แล้วก็คู่มือให้มา สามเล่มเหมือนกันนะครับผม แล้วก็มีสายชาร์จมาให้นะครับ ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเรา เก็บกล่อง ลงไปก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้ก็ไม่น่ามีอะไร ขอเช็คดู ไม่มี ไม่มีอะไรครับผม หมดละ อ่ะ โอเค ทีนี้เรามาดูที่ตัวเครื่องกันบ้างดีกว่านะครับ เริ่มจากตัว Legion ห้า เฉยๆนะที่เป็นตัวสเปค Ryzen นะครับอ่ะออกมาจากกล่องละ ตัวเครื่องนะครับ body เนี่ยก็จะเป็นสีดำนะครับผม ด้านหลังตัวเครื่องนะครับก็จะมีช่องระบายความร้อนด้วยกัน สอง ช่องนะ พร้อมกับพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆนะครับ ให้มาอยู่ด้านหลังแบบจัดเต็มเลยนะ เนี่ยครับ มีทั้งพอร์ต LAN ยู เอส บี Type C นะครับ ยู เอส บี สามจุดสอง Type A มาให้ถึง สอง ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ อันนี้เป็นช่องเสียบสายชาร์จนะครับ แล้วก็เป็น Kensington Lock นะครับผมก็คือไล่มาจากขวาไปซ้าย ด้านซ้ายตัวเครื่องครับก็จะมีช่องระบายความร้อนมาให้อีกหนึ่งช่องนะครับผม แล้วก็เป็น ยู เอส บี สามจุดสอง Type A นะครับ แล้วก็รูเสียบหูฟังแบบ Headset หนึ่งรูนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นลำโพงปกติ ด้านขวามือตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีช่องระบายความร้อนมาให้อีกหนึ่งช่อง แล้วก็เป็น ยู เอส บี สามจุดสอง Type A นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นปุ่ม Restore ของทาง Lenovo นั่นเองนะครับ ด้านหลังตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีการเซาะร่องนะครับผมทำเป็นช่องระบายความร้อนนะดูดลมเย็นเข้าไปแล้วก็ปล่อยออกด้านหลังนะครับทำออกมาได้ค่อนข้างสวยงามมากๆเลยนะ เป็นแบบรังผึ้งกลมๆนะครับ แล้วก็มีสติ๊กเกอร์ Windows สิบ แท้ด้วยนั่นเองนะ แล้วก็มีลำโพงนะครับ สองตัวซ้ายขวาตรงนี้ ด้านหน้าก็ เรียบๆนะครับ มีการเซาะร่องไว้สำหรับเปิดปิดฝาโน้ตบุ๊กด้วยนั่นเอง
Okay.
ทีนี้มาดูที่ดีไซน์ด้านในตัวเครื่องกันบ้างนะครับ มันสวยงามจริงๆนะสำหรับตัว Lenovo Legion ห้า ตัวนี้ เดี๋ยวเอาผ้าสีดำออกก่อนนะครับ คีย์บอร์ดเนี่ยให้มาเป็นแบบ full size นะครับ มี numpad อยู่ที่ด้านขวามือตัวเครื่องนะ แล้วก็ส่วนตัวชอบมากๆเลยคือปุ่มลูกศรนะครับ แยกออกมานะ ขนาดใหญ่นะครับ กดได้สบายมือนะครับ คีย์บอร์ดเนี่ย ก็ถือว่า ค่อนข้างนุ่มใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ด้านล่างซ้ายตัวนี้นะครับ บ่งบอกว่าเป็น ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า สี่พัน Series นะครับ หรือก็คือเจ้าตัว Ryzen ห้า สี่หกศูนย์ศูนย์ เอช นั่นเองนะครับ แล้วก็การ์ดจอเนี่ยก็เป็น จี ที เอ็กซ์ ห หนึ่งหกห้าศูนย์ Ti นะครับผม เพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับเจ้าตัวหน้าจอ Lenovo Legion ตัวนี้นะ จะใช้เป็นขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วขอบบาง แล้วก็ตรงกล้องเว็บแคมเนี่ย สังเกตว่าจะมีปุ่มเปิดปิดตัวชัตเตอร์มาให้ด้วยนะครับเรียกได้ว่าค่อนข้างใส่ใจในรายละเอียดมาก ๆ เลยนะครับผมเรียกได้ว่าน่าจะเป็นรุ่นเดียวด้วยในตลาดตอนนี้ที่มีตัวชัตเตอร์มาให้สำหรับพวกเกมมิ่งโน้ตบุ๊กนั่นเอง เดี๋ยวเรามาลองเช็ค balance ตัวเครื่องกันบ้างดีกว่านะครับว่ามันทำได้ดีขนาดไหนอ่ะมีเพเยอนิดหนึ่งนะครับ เปิดปิดมือเดียวเนี่ยผมลองเช็คดู ตัวเครื่องนี่จะยกขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ตอนที่เราแบบเปิดปิดมือเดียวนะ หน้าจอเนี่ยถือว่าค่อนข้างหนักสักนิดหนึ่งเลยแหละ ส่วนอะแดปเตอร์เจ้าตัว Ryzen นะครับ จะให้มาขนาดกี่วัตต์กันเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนอะแดปเตอร์เจ้าตัว Ryzen จะให้มาขนาดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ด้วยกันนะครับผมนะ ขนาดก็เท่าฝ่ามือแอดมินบอลพอดีเลย แล้วก็ไม่ได้หนักมากเท่าไหร่นะครับได้ประมาณ ห้า ขีดได้นะเจ้าตัวอะแดปเตอร์อันนี้อืมอ่ะเดี๋ยวเราเก็บเจ้าตัว Ryzen ไปก่อนนะครับ มาดูทางด้าน Legion ห้า ไอ ที่เป็นตัว Intel กันบ้างนะครับผม
มีไฟเหมือนหรือเปล่านะอ่ะส่องไปปุ๊บ
ดีไซน์เนี่ยเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเทียบให้ดูดีกว่า จะเห็นได้ว่า
Okay.
body ตัวเครื่องนะครับ ขนาดเนี่ยเท่ากันเป๊ะๆเลยนะครับ สีเนี่ยก็สีเดียวกันนะ แล้วก็ฝาหลังฝาเหลืองอะไรเนี่ยก็เหมือนกันด้วยนะครับผม วัสดุเนี่ยก็เป็นแบบยางๆเหมือนกันนะครับผม เป็นพลาสติกยางๆ มีแผงระบายความร้อนแยกออกมาเหมือนกันนะครับ ทีนี้มาดูที่ด้านในตัว Intel นะครับผม ด้านในของตัว Intel เนี่ยโอ้โห เหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูเปิดพร้อมกันทั้งสองรุ่น เรียกได้ว่าต่างกันแค่สติ๊กเกอร์เท่านั้นเลยนะครับ การวาง layout คีย์บอร์ดนะครับ การวางปุ่มกดต่างๆเนี่ยเหมือนกันหมดนะครับ โลโก้ Lenovo ที่มุมล่างขวาตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ กล้องเว็บแคมก็มีม่านชัตเตอร์เหมือนกันนะครับผมเรียกได้ว่าดีไซน์ทั้งสองรุ่นเนี่ยเหมือนกันอย่างกับแกะนะครับ ต่างแค่ ซี พี ยู เท่านั้นเลยนะครับผม ส่วนของอะแดปเตอร์ของ ไอ เซเว่น นะครับ ก็ให้มาขนาดที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วัตต์เหมือนกันนะครับผมตรงนี้เห็นไหมเอ่ย Ryzen ห้า กับ ไอ เจ็ด เนี่ยให้อะแดปเตอร์มาขนาดเท่ากันนะครับผมลองเปิดเครื่องดูเปิดติดไหมเอ่ย ไม่ติดนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งแกะกล่องมานั่นเองนะครับ และนี่ก็เป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เจ้าตัว Lenovo Legion เนี่ยสามารถกางหน้าจอได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเหมือนกันนะครับผม เฮ้ย เหมือน balance ตัว ไอ เซเว่น จะดีกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวลองให้กล้องนี้เห็นนะเดี๋ยวลองเปิดแบบมือเดียวเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับผมเห็นไหมครับไอ้ตัวเนี้ยมันหนักเบากว่าตัวนี้นะ balance เนี่ย Intel ดีกว่านะครับ เดี๋ยวหาว่าแอดมินบอลลำเอียงนะครับ
Okay.
ลองสลับมือดูอ่าลองเปลี่ยนแบบเปลี่ยนมือบ้าง เห็นไหมตัวนี้ก็ยังเพเยออยู่ดีนะครับผมนะก็คือตัวเนี้ยมันหนักกว่านั่นเองเนี่ยครับพอร์ตเชื่อมต่อด้านหลังก็ให้มาเหมือนกันนะครับเป็น ยู เอส บี Type C เหมือนกัน ไม่ใช่ Thunderbolt นะเป็น Type C นะครับแล้วก็ด้านข้างตัวเครื่องด้านซ้ายมือนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับพอร์ตก็ให้มาเหมือนกันนะครับด้านขวามือตัวเครื่องก็ให้มาเหมือนกัน ด้านหน้าก็เหมือนกันนะครับผมด้านหลัง ก็เหมือนกันนะผมมีสติกเกอร์ Windows ให้ เป๊ะๆและนี่ก็คือการแกะกล่อง Unbox ของเจ้าตัว Lenovo Legion ห้า แล้วก็ Legion 5i นะครับผมแต่เดี๋ยวก่อนจะจากกันไปเนี่ยมาทวนสเปคกันอีกสักนิดหนึ่งแล้วกัน ต้องบอกว่าสองตัวนี้สเปคเหมือนกันเลยนะครับ ต่างแค่ ซี พี ยู นะ โดยใช้การ์ดจอเนี่ยเป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ Ti นะครับ สี่ กิก จี ดี ดี อาร์ หก นะ หน้าจอ สิบห้าจุดหก นิ้ว Full เอช ดี ไอ พี เอส หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ นะครับ ความจุเนี่ยเป็น เอส เอส ดี เอ็ม ทู พี ซี ไอ อี ห้าร้อยสิบสอง กิกส่วนของน้ำหนักนะครับในหน้าสเปคเนี่ยสองตัวเนี้ยระบุเท่ากันนะครับก็คือ สองจุดสาม กิโลกรัมแต่พอแบบมาถึงจริงๆแล้วน่ะตัว Intel เหมือนจะหนักกว่านิดหนึ่งนะครับแล้วก็การเชื่อมต่อเนี่ยเป็น Wi-Fi หก ทั้งคู่นะครับซึ่ง สอง ตัวนี้จะต่างกันแค่ ซี พี ยู เท่านั้นจริงๆนะครับ Ryzen ห้า สี่หกศูนย์ศูนย์ เอช หก Core สิบสอง Thread กับ ไอ เซเว่น หนึ่งศูนย์เจ็ดห้าศูนย์ เอช หก Core สิบสอง Thread เหมือนกัน ตัว Ryzen ห้า นี้นะครับราคา สามหมื่นเก้าร้อย บาท ส่วนตัว ไอ เซเว่น เนี่ยราคา สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท เราจะเอามาชนกันเลยนะครับ battle กันเลยว่า สอง ตัวเนี้ยต่างกัน ห้าพัน บาทเนี่ยมันจะแตกต่างขนาดไหน เดี๋ยวตอนนี้เอ็นบอลก็ขอตัวไป setting Windows ติดตั้งเกมอะไรให้เรียบร้อยกันก่อนละกันนะครับผมยังไงก็รอดูติดตามกันได้นะครับ แต่ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
Okay.
กด Subscribe Channel คอมคราฟกันด้วยแล้วกันนะครับผม แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจบน Facebook ด้วยนะครับ จะขอบคุณมากทีเดียวสำหรับคลิปนี้เอวันก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เยอะๆกันด้วยล่ะ